สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบทุยกลาง ได้รับเกียรติจากคุณป้าชื่ออะไรครับ
ที่ เรียกออนก็ยัง
อะไรนะ
ออนออน
ป้าออนมาจาก ที่ไหนครับ
แต่มาจากที่ไหนบอกเลย
มาจากปากเกร็ดนะครับ
ไม่ค่อย
นนทบุรีนะ
นนทบุรี
ครับก็อยู่ใกล้ๆช่างใหญ่นี่เองนะครับเพราะคุณป้าก็ติดตาม YouTube นะครับช่างใหญ่มานานแล้วแหละ
นานแล้วค่ะ
วันนี้ก็ถึงเวลาตัวเองที่ต้อง มาตัดผมนะครับ
เห็นตัดสวยอะไรเนี่ย
แอบดูคนอื่นเขามานานแล้วทีนี้ก็ให้คนอื่นเขาดูตัวเองมั่ง นะครับวันนี้
ตัดไปแถวบ้านไม่ถูกใจ
แถวบ้านไม่ถูกใจนะครับ ก็ทรงของคุณป้าบอกว่าอยากได้ บ๊อบทุยสูงๆหน่อยแต่ช่างใหญ่มองว่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้องสูงมากนะครับใช่
สูงมากนะ ไม่ต้องสูงมาก
เอาทุยกลางๆก็พอนะครับเอางามๆสิ่งที่ต้องสังเกตนะครับก็คือข้างหลังของคุณป้าจะ
ค่ะสูงกลางพอ
ย้อนนะ
ใช่
ท้ายทอยย้อนนะครับ แล้วก็อะไรนะครับ กะโหลกศีรษะนะครับมีความทุยแล้วก็มันจะเบี้ยวๆอยู่ข้างขวา
เบี้ยว
นะตรงข้างขวาจะเป็นหลุมลงไปนะครับ
ใช่ เบี้ยว
มันจะมานูนอยู่บริเวณด้านซ้ายนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ต้องมา ระมัดระวังนะครับเพื่อไม่ให้มัน เบี้ยวตามทรงครับแล้วก็ต้องมา กำหนดฐานทรงมาใหม่นะครับขยับทรงขึ้นมานิดเดียว ประมาณนี้พอ จะได้ไม่สั้นนะครับ
เอาไปเผื่อทัดได้นะ
ทัดหูได้ด้วยนะคุณป้าบอก
เผื่อทัดถูได้
ได้ครับ ก้มลงครับ คุณป้าแสกข้างไหนครับ
แต่ข้าง น่ข้างนี้เลยค่ะใช่ค่ะ
ซ้ายใช่ไหม ซ้ายมาขวานะครับประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้ค่ะ
น้ำม้าเดี๋ยวผมปัด น้ำม้าเดี๋ยวผมปัดขึ้นมาสักกลางจมูกนะ ตัดสไลด์ขึ้นมาใหม่นะคุณป้าดู ประมาณนี้คุณป้า สไลด์
ค่ะค่ะเอาไปปัดได้นะ
ปัดได้ครับได้ครับ ครับ ก้มลงนิดนึงครับ แบ่งผมนะครับ เป็นมุมฉากขึ้นครับ ตั้งแต่จุดทุยไปหาอะไรกลางใบหูนะ แบ่งผมนะครับมันเป็นเรื่องเป็นราวนะ ทำไมเป็นขั้นเป็นตอนครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะยกครับความทุยขึ้น ผมจะยกชั้นที่3ขึ้นนะครับ90องศานะ ความยาวแค่4นิ้วนะครับ ความยาว4นิ้วนะ ยกชั้นที่3ขึ้นนะครับ ขอไปครับยกชั้นที่2นะครับ90องศาเหมือนกัน ชั้นที่1นะครับยกแค่45องศาแล้วสับแซก นะครับ ยก90องศานะสับแซก ชั้นที่2ขึ้น90องศา สับแซกนิดเดียว คือเราจะยกเป็นทุยไงเราถึงต้องเลยต้อง ยกองศาสูงนะครับ มาด้านข้างซ้ายนะครับ ยกขึ้น90องศา นะ แบ่งผมทีละชั้นนะ ชั้นที่2ก็ยก90องศา ชั้นที่1ยกแค่45องศา นะครับ ที่เราก็ตัดหาฐานความยาวเลยนะครับ ฐานความยาวเราตัด center ก่อน ครับ มีโน้มมา center เราตัดครับ โน้มมา center เราตัดนะ ผมด้านซ้ายก็โน้มมา หา center แล้วตัดครับ โน้มมาหา center นะครับด้านข้างมันจะได้ยาวไงนะครับ ฐานทรงมันจะได้ไม่หายนะ มันมีผลนะครับในเรื่องการโน้มผมมาตัด นะครับตัด ค่อยๆใจเย็นครับ นะครับ เอาชั้นที่4ลงมานะครับ ยกผม4 องศาแล้วสับแซกครับ4องศาแล้วสับแซก โน้มมา ผมบางครับของคุณป้าผมบาง
ผมบาง
เส้นเล็ก
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับตัดละเอียดละเอียดนิดนึง เพราะอะไร เราจะเป็นใจร้อนไม่ได้ ต้องเข้าใจเส้นผมด้วยว่าผมมัน กว่าจะหวีมาได้แต่ละเส้นแต่ละเส้นนะ เราต้องใช้หวีด้านถี่นะเห็นไหมช่างใหญ่เปลี่ยนเป็นหวีด้านถี่นะ เพื่อจะลากผมนะครับ ดึงผม4 องศานะสับแทรกนะ โน้มมาด้านหลัง นะครับ เช็คดูซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่าตัดไปก็เช็คไปด้วย ครับจุดทุยนะครับแล้วก็อะไร แล้วกรีดมาเลย กรีดมาหาอะไร หางคิ้วนะครับ หวีข้ามหูมาเลยนะครับ อันนี้ก็หวีปลายไปหนึ่ง หวีปลายไปหนึ่ง หวีข้ามหูมากด ให้ผมมันอะไรกระเดิดขึ้นไปนิดนึงนะครับนะ แล้วก็ตัด ตัวนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน หวีลงมานะครับ โน้มผมมาด้านหลังนะครับเล็กน้อย45องศานะ แล้วก็ตัดซิกแซกครับ ให้ผมมัน layer ขึ้นมาแค่เซนเดียว layer จากชั้นที่1นะครับ นิดเดียว นะครับ ด้านหน้า หวีโน้มมาด้านหน้า45องศานะแล้วตัด เพื่อสร้างกรอบทรงใหม่นะ ให้มันใช้ลายเก่าๆ นะครับ โอเค ให้เสร็จไปทีละข้างเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับแบ่งผมนะครับชั้นที่5ลงมา ดึงผม45องศาแล้วสับแซกนะ ผมสับแซกทีๆนะ เพราะว่าผมลูกค้าบางครับเพื่อจะไปแซกลึกนะ แซกลึกผมมันจะบางนะครับ เนื้อผมมันหายเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ ตัดผมบางให้เป็นผมหนา เคล็ดลับตรงนี้นะครับ Secret Recipe เคล็ดลับสูตรลับของซาลอนนะครับก็มาบอกให้หมดแล้ว เอาของดีๆแพงๆมาให้ฟรีๆเลยนะครับ มันก็อยู่ที่ ชั้นเชิงนะครับความสามารถของแต่ละคนนะที่จะได้ไปช่างอยากให้ฟรีๆเลย นะครับ หวีข้ามหูมานะครับ เช้านี้กลางนิ้วกลางกดเหนือใบหูให้ผมกระเดิดขึ้นนะครับ แล้วให้ลูกค้าเอียงหูนิดนึงนะครับแล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็ ตัดเข้าฐานด้านหลังครับเข้าฐานทรงด้านหลังนะ ครับ นะครับ โน้มผมมาด้านหลังนะครับ ยก45องศาแล้วสับแซก45องศาสับแซก ด้านหน้านะครับ ตกลงลูกค้าไว้แล้วว่าจะตัดสไลด์ขึ้นมาประมาณนัก
เอาแบบปัดปัดได้
ปัดประมาณสักกลางจมูกนะครับ แล้วก็ตัดเลย เฉียงๆหน่อยตรงๆเลย เฉียงๆหน่อย ยกขึ้นมา ตัด โน้มไป ขวาแล้วตัดตรงๆขึ้นมาเลย เมื่อผมลูกค้าบังนะเลยตัดตรงนะ ทีนี้ก็หวีลงมานะครับ 4-5 องศานะครับ หวีลงมา หวีลงมานะครับ เช็คตรวจสอบ หวีลงมาตัด หวีเสยมาหลังบ้าน ยกนะครับ90 องศานะครับที่เหลือตัดออกซิกแซก เราต้องการให้ทุยมันเลย ให้ทุยมันทุยกลางนะครับแล้วก็ยก90 องศานะ ยกมาเลยตัด นะครับ หวีเสยมาครับ ยก แบ่งผมเป็นฮอตชูเกือกม้านะครับ เพื่อจะเช็คผมข้างบนครับ ยกขึ้นเลย หวีเข้าหวีออกใช้หวีทันทีนะ ตัด ความยาวกี่นิ้วอ่ะความยาว6 นิ้วนะ ข้างหลังก็7 นิ้ว8 นิ้วนะครับตัดเก็บ ยกขึ้นมาเลย โน้มผมไปข้างหลัง135 องศาแล้วตัด เก็บปลายๆผมออกนะ ยกขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ มีไม่มีก็หวีๆนะครับหวีมาตรวจสอบนะ มันหลุดก็หลุดไปนะ ครับตัด นะครับ หวีไปเลยนะครับตรวจสอบ ให้มันเป็นสเต็ปนะ ครับตัดเลย แล้วก็เป่าแห้งเลยนะครับ ถอดหน้ากากผมหน่อย ถอดออกไปเลย ถอดหน้ากากเอาให้ไปเลย ดึงออกไปก่อน ขอเช็คผมก่อนแป๊บนึง นะครับก็ ให้ลูกค้าถอดหน้ากากแป๊บนึงนะเราจะตรวจสอบนะ ผมว่าสองข้างเข้ากันหรือเปล่านะครับ เอาเงินนะขึ้นนี่นะ เอียงคอนิดนึงโอเค ตรวจสอบหน้ากากทำไมนะครับเป็นสายมันดึงผมขึ้นไปนะ เรารู้ปัญหานะครับเราก็ลากนะครับ ถอดหน้ากากทำไมออกแล้วลากผมลงมา เพื่อตรวจสอบนะ ลากมาให้หมดนะ แล้วเราก็ตัดนะ ตัดให้มันเท่ากับฐานทรงข้างหลังนะ นะครับก็ ให้ลูกค้าเอียงหัวนะ แล้วก็ตัดเท่าฐานนะ หวีลงมาให้ตก0 องศานะครับ เพราะหวีนะ เพราะผมลูกค้ามีปัญหาคือมันเบียดบิดตัวเบี้ยว มันดักโศก ตัด แล้วก็ท้ายทอยก็ย้อนอีกนะเราแก้งานท้ายทอยนะ ผมย้อนทำไงก็ลดเนื้อผมออกนิดนึงตรงนี้ ลด ให้มันงอนน้อยลงหน่อย แต่ยังไงมันก็งอนอยู่แล้วแหละนะครับมันอะไร มันงอนมาแต่เกิด นะครับประมาณนี้ งอนก็งอนไปนะครับ แล้วก็ตัดไป ค่อย ผมจ้องค่อยตัดออก ปัตเตอร์เลียนมาจัดการมัน พยายามลดนะครับผมย้อนให้ได้ มันเป็นงานที่ท้าทายฝีมือพวกเรามาก ให้ผมย้อนนะครับ เมื่อเรารู้ปัญหาแล้วก็จัดการที่ต้นปัญหาซะก่อน เอาผมย้อนออก ลดตอนลงไป ด้านข้างครับเราก็สไลด์ ข้างหน้า สไลด์ ให้ปลายบางผิวมันจะได้ปัดได้ง่าย ยกกระบังก็ได้ ยกกระบังโต้ลมหนาว อยู่ๆกรุงเทพจากร้อนมาเป็นหนาวงงเหมือนกัน แล้วแถวปากเกร็ดหนาวไหมป่ะเมื่อคืนหนาวไหม
เย็นค่ะ
เย็นนะ
เย็นเย็นนิดหน่อย
แอร์ไม่ต้องเปิดนะ นี่สไลด์เลย ชั้นที่หนึ่งมันหนาใช่ไหมหนาหน่อย ตัดไปตัดมาจากผมบางเป็นผมหนาไปอีกแล้วก็สไลด์ จับยก upside down ขึ้นไปหน่อย สไลด์ ไปเสื้อ นะครับ อย่าบางมากพอดีพอดี ให้มีเนื้อผมหน่อย
ก็ผมบางอยู่แล้ว
ผมบางอยู่แล้ว อย่าเยอะเนื่องจากไม่มีผมนะตรงนี้มีแต่หูกับ จุดหลังหูที่มันเว้า ก็ตรงนี้ก็ให้มันหนาๆหน่อย ตัดแบบ ไม่ต้องใดก็สวยนะครับ ทำให้ได้ไม่ยาก สอนหมดทุกอย่างหมดแล้วนะ สอนหมดเปลือก แบบ scissor ให้มันทุยธรรมชาติ ความยาวครับเห็นความทุยไหม นี่คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ ที่มันผมย้อนๆนี่ก็เอาออกหมดแล้วครับที่มันทั้งล่าง ลดความย้อนออกมาหน่อย ประมาณนี้
ได้แล้ว
ยิ่งใดยิ่งสวย มันเป็นงานแก้ปัญหานะทรงผมนะครับ เราพยายามแก้ให้ดีที่สุดเอาสุดฝีมือเท่าที่ทำได้นะ ทีนี้มาไดช่วย ข้างหน้านายกกระบังไหมครับ ยกกระบังไหมคุณลูกค้า
ไม่ต้องให้ถึงมาก
ปัดธรรมชาตินะ
ธรรมชาติไม่ต้องถึงค่ะ
ไม่ต้องยก
ปัดปัดเฉยๆ
ครับครับ หลังจากเราไดเสร็จแล้วเรามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะเนื่องจากอะไร ผมมันเจอความร้อนนะมันเจอไดมันก็จะยืดตัวมานะ มันจะคลายตัวนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดนะ ตัวไหนไม่มีแล้วก็ข้ามผ่านไปนะ ครับ ตัด สไลด์มันมีเส้นสั้นเส้นยาว นะครับ ตัด forehand backhand ให้มันคล่องนะ ลูกค้ามองเห็นเขาจะดูว่าเป็นมืออาชีพหน่อยเลย ไม่ใช่เงื้อง่ายง่ายง่ายลูกค้าจับได้นะ ว่าเรามือสมัครเล่นนะครับ ย้อน ใส่สเปรย์ใส่แว็กไหมครับ ใส่ได้ไหม
ใส่นิดนึงก็ได้ไหม
นิดเดียวนะ วันนี้นะครับขอบคุณนะครับคุณลูกค้า ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะครับสอนตัดผมลง YouTube นะขอให้ คุณป้าและครอบครัวมีความสุขความเจริญนะเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ฉีดวัคซีนแล้วขอให้ แข็งแรงเหมือนเดิมกลับไปเป็น18อีกครั้ง
สมพรปาก
ค้าขายขอให้เฮงๆรวยๆเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะ
สมพรปากนะคะ
ซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลที่1
สาธุ
เดินฉากก็ขอให้ถูก12ล้านนะเดินผ่านแผง
ไม่ได้แล้ว
อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่โทรศัพท์จองคิวเข้ามานะ 10 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น ตัดเสียตังค์หัวละ 1,000 บาทนะ ไม่ได้ตัดฟรีนะมีแต่คนโทรมาอยากจะให้ช่างใหญ่ตัดฟรี อยากจะให้ช่างใหญ่มาเป็นนางแบบให้ช่างใหญ่ช่างใหญ่ไม่รับนะครับช่างใหญ่ขอความอนุเคราะห์นะครับจากลูกค้า ทุกคนบางคนก็ให้ถ่ายวิดีโอนะบางคนก็ไม่ให้ถ่ายนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูเท่าที่ดูได้เพราะว่าสอนฟรีอยู่แล้วเป็นวิทยาทานนะครับก็ขออานิสงส์ตรงนี้ให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ครับ มีความสุขกับการ ตัดผมใหม่ มีความสุข3 เดือนนะ ความทุยมันจะยาวลงมาอีก3 เดือนจะห้อยลงมาเหมือนเดิม ช่างเรามีหน้าที่ที่ต้องยกทุยขึ้นให้ลูกค้านะครับให้ทุยนะครับเลยตลาดปากเกร็ดเลยนะครับ เด่นๆไปเลยเห็นไหมนะครับผู้ใหญ่ คุณแม่คุณยายเขาก็มีความสุขกับการซอยผมนะครับ ลูกหลานก็ไม่มีเวลานะครับอ้างยุ่งงาน แม่จองลูกยกเลิกคิวนะครับทะเลาะกันก็มี กว่าจะได้ข้อสรุปนะครับหูแตกพอดีช่าง ให้ได้ข้อสรุปก่อนนะว่าจะเอากี่โมงนะครับนัดกันมาให้ดีคุณแม่ใจร้อนนะเนื่องจากอะไรว่างงานอยู่บ้านเนี่ยลูกเขาก็ยุ่งงานเพราะว่าอะไรเขาทำงานนะวัยทำงานก็ต้องทำงาน คุณแม่ก็ใจร้อนนะอยากจะสวยทันทีเลย หลับตาคุณว่าหลับตาหลับตาไว้ สเปรย์ล็อกหน่อยๆให้มันอยู่ทรงหน่อยไปถึง
นิดเดียวพอเนาะ
ปากเกร็ดหน่อย ถ้าไม่ฉีดสเปรย์ถ้าไม่ใส่แว็กนะ มันจะหล่มแผะอยู่แถวสน.บางเขนน่ะ มันจะยังไม่ถึงปากเกร็ดเลยเนี่ยหล่นแล้ว ครับเอางามๆหน่อยครับ ให้มันเห็นรูปเห็นทรงชัดเจนครับก่อนตัดหลังตัด before after นะให้มันชัดๆไปเลย ครับ หลับตาไว้ มีไฮไลท์มาจาก ปากเกร็ดเห็นไหมไฮไลท์ก็สวย ปนๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย นะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง